อ่ะอีกเหตุหนึ่งคุณผู้ชมครับ มีสาวประเภทสองอ้างตัวเป็นโมเดลลิ่งถ้าใครอยากจะเข้าวงการบันเทิงไปเล่นหนังเล่นละครนะฮะ เธอคนนี้เนี่ยจะพาไป cast งานแต่สุดท้ายเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยหลอกเอาเงินถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยโดนหลอกอมนกเขา
อืม
เออนะครับ ไม่รู้เนี่ยไป cast กันยังไงเนี่ยนะสุดท้ายเนี่ยมีเด็กอายุสิบห้า บอกว่าผมโดนอมนกเขาเออ อ่ะล่าสุดเนี่ยจากคิงแตงทีมสะพานใหม่พาผู้เสียหายไปร้องที่ตำรวจสอบสวนกลางโดยบอกว่าเนี่ยนะครับ มีคนอ้างตัวเป็นโมเดลลิ่งเนี่ยชื่อว่านายเจด้านะเป็นสาวประเภทสองแล้วก็เนี่ยหลอกผู้เสียหายว่าจะพาไปเล่นหนังเล่นละครนะพาเข้าวงการบันเทิง โดยผู้เสียหายเนี่ยนางสาวพิมพ์อายุยี่สิบหกปี บอกว่าเนี่ย คนร้ายเนี่ยทักมาแล้วแอบอ้างว่าเป็นโมเดลลิ่งบอกว่าจะจ้างไปถ่ายหนังสั้นกับดาราสาวชื่อดังโดยนัด cast ที่ห้างแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว โดยอ้างว่ามีช่างภาพของละครช่องดังเนี่ยไปด้วยและอ้างว่าจะให้ค่าตัวฉากละ สองพันห้าร้อย บาทถ่ายทั้งหมดสี่ฉากก็ได้ หนึ่งหมื่น ระหว่างการพูดคุยก็ดูเป็นคนน่าเชื่อถือ จึงหลงเชื่อไป cast งานนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้ค่าจ้างนะครับซึ่งวันนั้นเธอบอกว่าเนี่ยมี เยาวชนชายอายุสิบห้าปีเนี่ยก็ไป cast ด้วย
อืม
ปรากฏตอนหลังเนี่ยเด็กอายุสิบห้านะ ถูกโมเดลลิ่งสาวประเภทสองหลอกไปบ้านร้าง เพื่อกระทำอนาจารโดยเนี่ยนะ หลอกอมอวัยวะเพศเด็ก
อืม
อ้าวเดี๋ยวลองฟังผู้เสียหายหน่อย
ตอนนั้นน่ะไม่ไม่ได้ตรวจสอบเพราะว่าเขาอ่ะมั่นมั่นใจในในตัวเขาอะค่ะเพราะเขาเพราะเขาพูดมาว่าเออจะ พี่พี่ชื่อพี่ชื่อเจนะแต่บางคนก็เรียกพี่ว่าแคสซี่อาอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนในวงการแล้วเขาก็คือพูดขึ้นมาว่ามีผู้กำกับไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้ววันที่ไปอยู่ก็คือมีจริงๆค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ทราบว่าอันนั้นคือใครอย่างเงี้ยค่ะ ในวันนั้นนะมีน้องที่อายุสิบห้าปีสองคนนะคะโดนโดนเขาหลอกไปในคืนนั้นที่ที่บ้านร้างอะค่ะ ใช่แล้วก็แต่ว่าถูกไปกระทำอนาจารที่แบบว่า มีการหลอกให้น้องว่าอันนี้คือบทนะ อันนี้คือบทนะให้น้องเล่นไปตามบทก่อนตอนแรกก็คือเล่นไปตามบทเลยแต่พอตอน บทใกล้จะเสร็จอะค่ะก็ได้มีการบอกบอกน้องว่าอันนี้คือจุดไคลแม็กซ์แล้วนะแล้วก็ได้ทำทำน้องอะค่ะแล้วก็
นี่นะครับอันนี้ผู้หญิงนะส่วนผู้ชายก็มีนะครับคุณผู้ชมครับในต่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเล่าให้ฟังบอกว่าโมเดลลิ่งที่ชื่อเจด้าเนี่ยติดต่อมาทาง Facebook บอกว่าเนี่ยจะให้ไปแสดงหนังโฟร์คิงภาคสองโอ้โหหนังดังด้วยนะอ่าก็นัดไป cast ที่ห้างดังแถวย่านลาดพร้าวนะครับหลังจากที่ casting เสร็จนะฮะ ปรากฏว่าไม่จบฮะพาไปต่อสวนรถไฟเออแล้วก็หามุมมืดๆนะครับ ไปทำอะไรครับบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้ซ้อมบทหน่อย โดยจะได้รับบทเป็นคนติดยานะครับไปซ้อมบทที่สวนรถไฟ ไม่รู้ซ้อมอีท่าไหนเนี่ยในต่อบอกว่าเนี่ยผมถูกอมนกเขาอะ
ฮะ
จากนั้นก็มีการพาไปที่บ้านร้างแล้ว เขาก็ให้ผมเนี่ยจ่ายเงินอีกเก้าร้อยห้าสิบบาทโดยอ้างว่าเป็นค่าถ่ายรูปโอ้โหเสียทั้งนกเขาเสียทั้งเงินเก้าร้อยห้าสิบนะฮะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยที่ไปแคสด้วยกันเนี่ยมีผู้เสียหายแปดคนเป็นผู้ชายสี่ผู้หญิงสี่ผู้หญิงเนี่ยโดนหลอกให้โอนเงิน สามหมื่น บาท ผู้ชายเนี่ยมีการโดนหลอกให้อมนกเขานะครับก็คือเนี่ยโดนเจด้าเนี่ยอมนกเขาและจากการสืบทราบเนี่ยโมเดลลิ่งคนนี้ ก็เคยเป็นข่าวมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องของโมเดลลิ่งเถื่อน นะตอนหลังก็เลยรู้บอกโอ้ยโดนหลอกซะละนะครับ